God jul!
สนับสนุนโดย ส่งเงินกลับไทย มั่นใจเรีย
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ ใกล้จะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ ชาวนอร์เวย์เรียกว่า Jul นะคะ แล้วก็วัน Julaften นั่นคือเป็นวันที่เขาเลี้ยงฉลองกัน คือในวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ แต่ว่าชาวคริสต์ที่อื่นอาจจะเลี้ยงฉลองกันในวันที่ 25 Desember นะคะ แต่ว่าที่นี่เป็น 24 Desember นะคะ นอกจากวันเลี้ยงฉลอง เป็นวันเลี้ยงฉลองซึ่งเป็นวันเกิดของพระเยซูแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นวันครอบครัวของชาวนอร์เวย์นะคะ
Hei! I dag skal vi snakke om jul og juletradisjoner i Norge. Vi har julepynt, julestjerne, julenisse, juletre, juletrepynt, julekuler, julelys, julehjerter, engler, julesokk, julegaver, julekaker, pepperkaker, krumkaker, kokosmakroner, sirupsnipper, sandnøtt. Tradisjonsmat i julen i Norge. Pinnekjøtt, svineribbe, lutefisk, torsk, julepølse. Tradisjonsdrikke i julen er gløgg og julebrus.
สำหรับอาหารที่เขาเลี้ยงกันในวันคริสต์มาสนะคะ หรือวัน Julaften จะมี pinnekjøtt นะคะ ribbe lutefisk แล้วก็บางบ้านก็อาจจะทำ torsk ต้มนะคะ อย่างที่บ้านดิฉัน ดิฉันไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์ ทานได้แต่ว่าปลานะคะ แล้วก็ไก่ แล้วก็จะรับประทานเนื้อของไก่งวงหรือว่า kalkun นะคะ แล้วก็ ปลานะคะ จะเป็นปลา torsk ต้มนะคะ แล้วก็รับประทานกับมันฝรั่งนะคะ หรือว่าหัวบุกบดใส่มันฝรั่งนั่นนะคะ ชาวนอร์เวย์จะรับประทานนะคะ กับ pinnekjøtt ด้วย คือรับประทานได้ทุกอย่างคือมันฝรั่งเลยนะคะ เหมือนเราทานข้าวเนี่ยนะคะ